ปลากายเนาะ
ปลากายกับเนื้อค่ะ เอาขนมจีน
อ๋อ ปลากายถุงหนึ่งขอเนื้อถุงหนึ่ง ก็ตักปลากายคนก็รู้แล้ว
จ่ายแล้วนะคะ200
ของคุณเอาขนมจีนไหมคะ ของคุณก็200ตะกร้าหนึ่งมาให้กันเหมือนกัน200คนละ200มาก่อนใช่ไหม พี่ไม่พี่จะขายเลยอ่ะ มันมี5กระมังนะ ถ้าคุณเอาไปสี่มันจะน้อยไปนะ แกงคั่วถุงหนึ่ง ได้จ้ะ บอกว่าถุงหนึ่ง ไม่ได้ห้ามแบบนี้ดี แล้วขนมจีนนะคะขนมจีนเราอร่อยนะคุณซื้อขนมจีนเราไปรับรองคุณจะต้องบอกว่าอยากมาเอาอีกขนมจีนเราอร่อย ขนมจีนจะเหนียวนุ่มนิ่มอร่อยรับรองเลยขนมจีนเนี่ย อร่อยค่ะ แกงเนื้อไม่ทานเหรอคะ แกงเนื้ออร่อยนะคะมันเป็นไฮไลท์ของเรานะคะแกงเนื้อ ลองไหมคะคุณถูกไหมคะ ไปทานเนื้อ
ไข่ครับ เอาไข่ด้วยไหมครับ ไม่เอาไข่
เอาขนมจีนอันหนึ่งอันเล็ก สองเป็น170ตะกร้าหนึ่งเนาะ
นี้60
เอาขนมจีนมาตะกร้าสิคะ100 310 บาทค่ะ สั่งเลยพี่ได้ยังได้ยัง เอาเนื้อถุงนึง
70เก็บตังค์ไว้จ้าตังค์เยอะ
นี่นะไปนี่นะ สั่งเลยจ้า โอนแล้วโอนแล้ว ขนมจีนตะกร้า พี่เขารอแป๊บ
เจ็ดร้อยไหมครับ ตะกร้าหนึ่งกล่องหนึ่ง